ข่าวประชาสัมพันธ์สำนักงานสถิติจังหวัดสกลนคร วันอังคารที่ 2 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 8 นาฬิกา นายราชศักดิ์ ยึรัมย์ สถิติจังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยข้าราชการ พนักงานราชการ และเจ้าหน้าที่สำนักงานสถิติจังหวัดสกลนคร เข้าร่วมพิธีเคารพธงชาติ และร้องเพลงชาติไทย ประจำเดือนกรกฎาคม ณ บริเวณลานหน้าเสาธง ศาลากลางจังหวัดสกลนคร หลังเก่า ตำบลธาตุเชิงชุม อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร โดยมีนายพิสิษฐ์ แร่ทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธี